ยังไม่เริ่มเลย ซีดแล้ว เดี๋ยวดูกันนะว่าอยู่ตรงไหน อย่าชักเท้าออกนะ อืม <laughs> กระตุก พอไหม
อีจีนี่ก็คือจะร้องแล้วน้ำตาคอเบ้าแล้ว
อ่ะนะคะ อดทนนะ อย่าชักเท้านะ นิดเดียว อืม อ่ะ หนึ่ง สอง สาม
โอ๊ย
อ่ะ ออกแล้ว
อืมแหลมมาก นี่แหละทิมอยู่ทุกวันเดี๋ยวก็แหลมอีก
อืม
มันเป็นแง่งเหรอคะ
ไอ้ที่ทำให้เจ็บคือตรงเนี้ย มันฝังอยู่ในเนื้อเราเนี่ยค่ะ ตรงเนี้ย เหลือข้างหนึ่งนะ
แป๊บหนึ่งได้ไหมคะ
อ๋อหนูว่าแล้วทำไม ทำไม ไอ้นี่นาน กว่าจะทำใจได้
เนี่ย มันอยู่ท่านี้ ที่มันอยู่ มันอยู่ท่านี้ อันนี้ที่มันทำให้เราเจ็บ ที่มันทำให้อักเสบคือตรงนี้
ทิ่มเนื้อ
อืม
สัตว์ เดี๋ยวดูอีกข้างหนึ่งอีกข้างหนึ่งเป็นแบบนี้หรือเปล่า
เจ็บแป๊บเดียว ถ้าไม่ตัดนะสิเจ็บนาน
อืม
นะ ตรงนี้อยู่ตรงไหน
แป๊บนะคะ
อืม นะ
ค่ะ โอ้ อ๋อโอ้ย โอ้ย
อันนี้เจ็บแน่เลย
โอ้ย
อืมออกแล้วฮะ
มันนี้ใหญ่กว่าไหม
เท่าเท่ากัน
โอ้ย โอ้ย
เดี๋ยวนะยังไม่ออกนะ แต่ชักเท้า
แป๊บนึงนะคะ
อืม มันออกแล้วเหลือแค่ดึงอะแหละ
อ้าวแล้วอันนี้เมื่อกี้คืออะไรอ่ะ
มันหลุดมันเศษมัน
อืม
ไงของแท้มันอยู่นี่
อืม นึกว่าดึงเลือดท่วมมันออกมาแค่นั้น
โอ้ย โอ้ยโอ้ย
ออกแล้วเจ๊
อืม
อืม
นั่นน่ะอันใหญ่กว่าอันเมื่อกี้อีก
เหลือหนังนะ
ดูไอ้